เอ้ท่านรองครับเอ่อล่าสุดนี่มีเรื่องของมาตรการที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของการ สวมใส่หรือถอดแมสแบบสมัครใจนี่ครับท่านรอง
อ๋อ ครับอ๋อครับผมตอนนี้ก็คือทาง สบคนะครับแล้วก็ได้ท่านนายกรัฐมนตรีได้ลงนามในประกาศนะครับตามพระราชกำหนด การบริหารราชการในภาวะฉุกเฉินนะครับก็ กำหนดให้ผ่อนคลายในทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะเป็นพื้นที่สีเขียว สีเขียวก็สุราษฎร์ธานีเราเนี่ยอยู่ในจังหวัดสีเขียวนะครับ คือเป็นมาตรการผ่อนคลายทางสังคมเรื่องสวมหน้ากากนะ ขอให้เป็นไปโดยความสมัครใจนะครับเมื่อก่อนเราเป็นมาตรการบังคับนะครับถ้าออกจากเคหสถานจะต้องสวมหน้ากาก
ครับ อืม
ถ้าไม่สวมมีความผิดนะครับใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้ มีมาตรการสามอย่างคือหนึ่ง ถอดหน้ากากเมื่ออยู่ในที่ เปิดโล่งนะครับจำนวนคนไม่มากเกินไป ในสนามกีฬาในสวนสาธารณะในอะไรต่างๆในที่บริเวณที่เป็นพื้นที่โล่งแจ้งนะ
ครับ
นะครับก็ให้ใช้การเว้นระยะห่างประมาณสองเมตรเนี่ยนี่คือหลักการมาถอดหน้ากากนะครับอันที่สอง ถ้าหากเป็นสถานที่ปิดอย่างเช่นบาร์ สถานบันเทิงนะครับ หรือห้องทำงานที่มีมีมีห้องแอร์นะ และที่มีการรวมกลุ่มคนกันนะครับอากาศระบายถ่ายเทไม่ดีนะครับก็จำเป็นต้องสวมหน้ากากกันอยู่นะครับเพื่อลดความเสี่ยงนะครับ แล้วก็อันที่สามนะครับกรณีบุคคลหกศูนย์แปดนะครับหรือผู้มีประจำตัวโรคประจำตัวเจ็ดโรคนะครับก็ ส่วนนี้ยังต้องยังต้องสวมหน้ากากอยู่นะครับเพราะฉะนั้นสามอย่างที่เขา มีข้อกำหนดมานะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับแล้วก็คือถ้าท่านคือถ้าท่านสมัครใจสวมนี่ก็ไม่เคยว่าอะไรนะครับ
ครับ
สวมสวมหน้ากากตลอดตลอดเวลาก็ยิ่งดีนะแต่ว่าหลายคนเนี่ยสวมหน้ากากแล้วหายใจไม่สะดวกนะครับก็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 แล้วแต่ก็มีมาตรการผ่อนคลาย สามประการตามที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้นะครับ